เมื่อไซบีเรียนมาเจอพันธุ์โกลเด้น สุดท้ายเรื่องอลวนก็เกิดขึ้น ไซบีเรียนขี้ซนเจอโกลเด้นไม่กัดกัน โกลเด้นวิ่งลงน้ำไปแล้วหนึ่งตัว ไปคาบเอาไม้มา ไซบีเรียนตามตูดต้อยๆ ไม่กล้าวิ่งลงไปกับเขานะครับ โกลเด้นก็คาบไม้มา ไซบีเรียนตัวเล็กยังไม่กล้าลงน้ำ และแล้วก็คาบไม้ขึ้นมาบนฝั่ง เจ้าไซบีเรียนหายไปไหน โอ้โห วิ่งกระโดดลงน้ำไปกับพันธุ์โกลเด้นแล้ว จะขึ้นฝั่งกันไหมเนี่ย ว่ายน้ำอยู่ตั้งนาน ก็เริ่มจะขึ้นฝั่ง แล้วก็หอมแก้มกันนิดหน่อย และแล้วก็ตามตูดกันต้อยต้อยต้อยไปเรื่อยๆ โอ้โห